สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Puzzle Trade ช่องวิเคราะห์กราฟราคา Bitcoin และเหรียญคริปโตเคอเรนซีครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของเทรนด์ในตลาด Bitcoin ครับในกราฟ 4 hour แล้วก็ Pattern ต่างๆ พูดถึงเรื่องBitcoin ในภาพใหญ่นะครับ แล้วก็พูดถึง Indicator หลักๆ ที่กำลังชี้วัดบางอย่างในกราฟ Bitcoin อยู่ ซึ่งเราจะเริ่มจาก Bitcoin ในกราฟ 4 hour นะครับ จะมาพูดถึง Price Action ตอนนี้เนี่ยในกราฟ 4 hour เราอยู่ใน down trend นะครับ เพราะเราอยู่ใต้ EMA 200 ถ้าเรากลับขึ้นไปในเทรนอย่าง 1 ชั่วโมงครับ เรายังเป็นเทรนออกข้างอยู่นะครับ หรือว่าเป็น range market เพราะว่าเรา chop ไป chop มากับ EMA 200 ที่ใน 4 hour ครับ เราก็อาจจะสามารถพอจะลากเป็น range ได้ครับ อันนี้คือเส้นล่างของ range ที่ 31,100 เหรียญ เส้นบนของ range ที่ 40,000 เกือบ 1,000 เหรียญนะครับ ซึ่งมันก็พอประมาณกันได้ ณ ตอนนี้ครับ ราคาเนี่ยลงมาแตะที่เส้นล่างของ range ที่ราวๆ31,000 เหรียญประมาณนี้ครับ 31,100 เหรียญ ซึ่งราคาเนี่ยไม่ได้มีการเด้งกลับนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเทรนมันแข็งแรงจริงอ่ะ ถ้าเกิดว่าแนวรับเนี่ยมันแข็งแรงจริงนะครับ ราคาเนี่ยควรจะมีการเด้งกลับอย่างรวดเร็วใช่ไหมครับ แต่ว่าณตอนนี้ครับ ราคานะครับ มีการคล้ายๆกับว่าจะออกข้างณจุดตรงนี้ ซึ่งสำหรับผมนะครับ ส่วนตัวเนี่ย ผมก็ expect ว่าผมอยากให้ราคาเนี่ยมีการ chop ไป chop มาตรงนี้ครับ มีการออกข้างแล้วให้ range ของ candle นะครับ มันเล็กลงเรื่อยๆ เป็นการ build up ก่อนจะ break down นะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็น short position ซึ่งแต่ละคนก็ไปวางแผนการเทรดของตัวเองนะครับ อันนี้ผมแค่มาบอกให้ฟังเฉยๆว่าความคิดของผมเป็นยังไง ซึ่งถ้าเราลองซูมเข้ามานะครับเห็นว่าเมื่อวานที่ผมบอกนะครับ คือถ้าเราเปิดดู RSI ในคลิปนี้จะพูดถึง RSI เยอะหน่อยครับ ใน RSI นะครับ เรามี bullish divergence ครับ คุณเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมีในกราฟ RSI นะครับ มี higher high แต่ว่าในกราฟราคาเนี่ยมี lower low ดังนั้น ตรงนี้คือ bullish divergence ครับ แต่มันไม่ได้บ่งบอกว่าราคานะครับ ต้องพุ่งขึ้นเสมอไปครับ อีกอย่างหนึ่งที่มันบ่งบอกคือราคาอาจจะมีการออกข้างครับ นั้นอันนี้คือสิ่งที่ราคาเป็นอยู่ครับ ราคามีการออกข้าง เนื่องจากแรงขายสูงมากทำให้ราคาไม่สามารถพุ่งสูงไปกว่านี้ได้ นั้นผมจะสามารถลากแนวต้านเล็กๆนะครับ ถ้าใครเนี่ยเทรดใน 10 1 hour ก็จะพอมีแนวต้านเล็กๆตรงนี้ครับ ที่ราวๆ32,298 เหรียญครับ นั้นราคานะครับ ผมมองว่าอาจจะออกข้างเป็น range market ภายในเส้นแนวต้านตรงนี้อีกสักพักหนึ่งครับ ก่อนจะเลือกทางครับว่ามันจะ break down หรือจะ break ขึ้น ที่นี้ครับเรากลับมาที่ pattern ครับ ถ้าพูดถึงเรื่อง pattern นะครับ ตอนนี้ราคาฟอร์มเป็น trend line ตรงนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งเราอาจจะมองแล้วมันเป็น falling wedge ดังนั้นถ้าราคาจะมีการเบรกขึ้นนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันจะเบรกขึ้น แต่ว่าอันนี้คือถ้าเกิดมันจะเบรกขึ้นนะครับ target เนี่ยก็คือ top ของ wedge หรือราวๆ 26,400 เหรียญ แต่ถ้าเราจะมีการ break down นะครับ target เนี่ยก็อาจจะอยู่ราว 27,700 เหรียญครับ แต่เนื่องจากถ้าเรา break down ลงมาเห็นว่าราคาเนี่ย dip ต่ำกว่า 30,000 เหรียญ ดังนั้นเนี่ยถ้าราคาปิดแท่ง daily ข้างใต้ 30,000 เหรียญ ราคานะครับอาจจะตกไปที่แนวรับที่ 20,000 เหรียญครับ ที่เป็น all time high รอบที่แล้ว หรือบางคนครับอาจจะพยายามลากให้มันกลายเป็น falling wedge แบบนี้ก็ได้นะครับ ดังนั้นผมมองว่านะครับ falling wedge ตรงนี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงหนึ่งคือ ถ้าเกิดว่าเราจะ break ลงมาแล้วเราหวังว่าราคาจะเด้งกลับจากเส้นล่างของ falling wedge นะครับ เนื่องจากว่าเราเบรกเส้นแนวรับที่สำคัญมากที่สุดคือ 30,000 เหรียญลงมาแล้ว เส้นแนวรับนะครับ มันอาจจะเปลี่ยนเป็นแนวต้านดังนั้น เราจะมีการเด้งกลับเรา break down นะครับ เป็นไปได้ครับ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญกว่า trend line ครับ คือเส้นแนวรับแนวต้านนะครับสำหรับส่วนตัวผม ต่อมานะครับจะมาพูดถึงเรื่อง RSI ในกราฟ 4 hour ปกตินะครับ RSI เนี่ยมันเป็น trend มันเป็น momentum indicator ที่ใช้วัดว่าเทรนด์มีความรุนแรงแค่ไหน อย่างเช่นครับ สมมุติเรากลับมาดูใน up trend ครับ ผมจะกลับมาเป็นกราฟ daily นะครับ มันจะได้เห็นภาพนิดนึง เช่นใน up trend ครับ คุณจะเห็นว่า RSI นะครับ อยู่ในช่วง overbought ค่อนข้างนานใช่ไหมครับ ซึ่งมันอยู่ตั้งแต่ตรงนี้ครับ ไปถึงตรงนี้ กว่าจะมีการ dip ลงมานิดนึง แล้วก็พุ่งขึ้นต่อไป overbought ต่ออีกรอบหนึ่ง ดังนั้นครับ overbought ครับ มันไม่ได้แปลว่าราคาจะมีการตกเสมอไปนะครับ เพราะ RSI เนี่ยมันวัดโมเมนตัมนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าโมเมนตัมแรงมากๆจนถึงขั้น overbought เนี่ยมันบอกว่าเทรนด์เนี่ยค่อนข้างแข็งแรง นั้นถ้าใครจะ short การ overbought ของ RSI เนี่ย หมายความว่าคุณกำลัง short ในเทรนด์ที่แข็งแรงอยู่ครับ ดังนั้นมันก็เป็นอะไรที่มีความเสี่ยงสูงครับ แต่ RSI นะครับจะทำงานได้ดีมากในช่วงที่เป็น range market ครับ ปรับมากราฟ forward นะครับ เพราะใน range market นะครับ มันไม่มีเทรนด์ที่แน่นอน แล้วราคาเนี่ยก็มักจะพุ่งไปแตะที่เส้นบนของ range แล้วก็หักหัวลง แตะที่เส้นล่าง range แล้วก็หักหัวขึ้น ดังนั้นเนี่ยอีก indicator หนึ่งที่เอาไว้ confirm การกลับตัวของ เทรนเล็กๆที่อยู่ใน range นะครับ ก็คือ RSI ครับ จริงอาจจะใช้พวก MACD หรือ Stochastic ก็ได้ แต่ในที่นี้ผมจะพูดถึง RSI นะครับ คือเมื่อไหร่ที่ RSI overbought ใน range market นะครับ มันมีความเป็นสูงว่าราคาเนี่ยจะหักหัวกลับ เพราะว่า price action เนี่ยเทรนของมันคือเป็น range นะครับ เป็นการออกข้าง ว่าตรงนี้ oversold ใช่ไหมครับ ก็มีการเด้งขึ้น หรือว่านี้นะครับ ถ้าพูดถึงในด้านของ price action โดยที่ไม่ดู RSI นะครับ มันก็คือการพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง range market เข้าสู่แนวต้าน หรือว่าพุ่งลงอย่างรุนแรงเข้าสู่แนวรับครับ เหมือนที่ผมเคยบอกไปในคลิปเก่าๆถ้าเราเปิด RSI ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งคุณจะเห็นว่าณตรงนี้ครับ เราไม่ได้พุ่งลงอย่างรุนแรงเข้าสู่แนวรับนะครับ แต่ว่าเราเนี่ย chop ไป chop มาเป็นซีรีส์ของ lower low lower high เข้าสู่แนวรับ ซึ่งคุณจะเห็นว่าการฟอร์มแบบนี้เนี่ยมันไม่มีการ overbought หรือ oversold ใน RSI นะครับ อย่างเช่นในกราฟนี้ก็มีการ oversold ซึ่งมันบ่งบอกว่าราคานะครับ เตรียมตัวที่จะมีการ break down ได้ทุกเมื่อเลยนะครับ มันหมายความว่า RSI เนี่ยไม่บอกว่าราคานะครับมีท่าทีที่จะกลับตัว ดังนั้นการฟอร์มแบบนี้ครับ มันมีความได้สูงว่าเราจะมีการ break out นะครับ ต่อมาครับเป็นภาพใหญ่บ้างครับ ผมจะมาดูที่กราฟ weekly Indicator นี้ครับคือ EMA 50 ครับ เพราะว่าใน healthy trend นะครับ ราคานะครับ มักจะไม่ dip ต่ำกว่า EMA 50 ครับ ซึ่งอันนี้คือกราฟ log นะครับ คุณเห็นว่าราคาเนี่ยค่อนข้าง respect EMA 50 มาก แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการ break ลงจาก EMA 50 นะครับ ราคาเนี่ยมักจะมีการ pull back นะครับ ไปที่ EMA ที่ต่ำกว่านั้นคือ EMA ที่สูงกว่านั้นคือ EMA 100 หรือ EMA 200 ครับ ซึ่งใน Bitcoin เนี่ยมันค่อนข้าง respect ต่อ EMA 200 คุณเห็นว่าเส้นสีฟ้าคือ EMA 200 ครับ ราคาเนี่ยมักจะ dip มาที่ EMA 200 แล้วมีการเด้งขึ้น เช่นตรงนี้ครับ แต่ว่าที่ผมอยากพูดถึงที่คือ EMA 50 ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการ break down จาก EMA 50 นะครับ ราคาเนี่ยมีการ pull back อย่างเช่นตรงนี้ก็มีการ pull back 70% หรือว่าอย่างใน bear market ตรงนี้นะครับ ปี 2018 2019 ราคาเนี่ยก็มีการ break down EMA 50 ลงมาใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ยกลับขึ้นไป retest เปลี่ยนแนวต้านเป็นแนวรับ เปลี่ยนแนวรับเป็นแนวต้านครับ แล้วราคาเนี่ยก็มีการดิ่งตกลงมาที่ EMA 200 ครับ ดังนั้นครับ หรือแม้แต่ใน Corona Dump นะครับ คุณเห็นว่าราคาเนี่ยมีการ break down EMA 50 ลงมาที่ EMA 200 และตรงนี้ครับ ราคาเนี่ยมีการ break down จาก EMA 50 ลงมาแล้วนะครับ ก่อนจะ break down เนี่ยเราฟอร์มคล้ายๆการ build up ในกราฟ weekly ด้วยนะครับ คุณเห็นว่าเราฟอร์มเป็น range market เป็น build up ทีนี้เรามีการ break down ถ้าเกิดว่าเราจะปิดแท่ง weekly ข้างใต้ EMA 200 นะครับ ผม expect การ dump ของราคานะครับ เพราะว่าเนื่องจากเราหลุดเส้นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญอย่าง EMA 200 สิ่งที่ผมอยากจะเห็นนะครับ ถ้าเกิดราคาจะมีการ dump จริงๆ ก็คือ EMA เนี่ยจะชี้ลงครับ แล้วก็ราคาเนี่ยจะใช้ EMA 200 ใช้ EMA 50 เป็นแนวต้านนะครับ แล้วถ้าคุณดูเปอร์เซ็นต์ของการ dump ครับ การ dump ตรงนี้ครับที่เรามีการ break down จาก EMA นะครับ เรามีการ dump ราวๆ 50 60% นะครับ ตรงนี้มีการ dump ราวๆ 70% ซึ่งผมมองว่าถ้าราคาเนี่ยจะหลุดเลเวล 30,000 เหรียญลงมา target จากการ dump คือ 20,000 เหรียญครับ เพราะมันมีแนวรับ all time high รอบที่แล้วอยู่ นั้นถ้าเราจะหลุดลงมาใช่ไหมครับ ตรงนี้คือ target ที่เป็นไปได้ครับ 43% ซึ่งถ้าดูจากเปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็ค่อนข้างใกล้เคียงกัน ราวๆ 50-40% ประมาณนี้ หรือถ้าราคานะครับจะตกตามเปอร์เซ็นต์จริงๆเนี่ย อย่างรอบที่แล้วนะครับ มันตกราวๆ 60% อันนี้ผมแค่มาให้ดูเปอร์เซ็นต์ขำๆนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เปอร์เซ็นต์มันไม่ได้มีความสำคัญมากเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันสำคัญที่ price action หรือว่าแนวรับแนวต้าน แต่ถ้ามันจะตก 70% 60% จริงๆนะครับ คุณเห็นว่ามันไปพอดีเดียวกับเส้นแนวรับที่ราวๆ 11,000 เหรียญครับ ดังนั้นครับ ถ้าเกิดเราจะมีการหลุดแนวรับที่ 20,000 เหรียญลงมาครับ ผมมองว่า target ต่อไปคือราวๆ 11,000 เหรียญ แต่ว่าส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวผมมองว่า 20,000 เหรียญก็เป็นแนวรับที่แข็งแรงมากๆครับ ราคานะครับก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ว่าราคาเนี่ยจะไม่ dip ลงมาต่ำกว่า 20,000 เหรียญ เพราะว่าถ้าคุณดู EMA 200 นะครับ EMA 200 เนี่ยก็อยู่ในเลเวลเดียวกับ 20,000 เหรียญพอดีเลยนะครับ อีก indicator หนึ่งนะครับก็คือ RSI แต่ว่าเป็นกราฟ Daily นะครับ RSI ในกราฟ Daily แล้วก็เปลี่ยนเป็นใช้เป็น period 200 นะครับ RSI 200 ในกราฟ Daily ซึ่งผม อันนี้คือสิ่งผมอยากให้ดูนะครับ คือใน เวลาผมจะดูเทรนระยะยาวนะครับ Indicator เนี่ยผมมักจะปรับไปเป็น period 200 นะครับ จริงมันก็ไม่ได้มีความหมายมากนะครับ ว่าจริงๆใครอยากใช้ 365 ก็ได้นะครับ แต่ว่า ผมมองว่า 200 เนี่ย มันก็นานพอแล้วนะครับ ที่จะดูกราฟในดาว long term trend สิ่งที่ผมอยากให้ดูคือเส้นสีแดงครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาเนี่ยมีการ dip ลง RSI ครับ ต่ำกว่าเส้น 50 ในกราฟ RSI 200 ในกราฟ Daily นี่ครับเส้นสีแดงตรงนี้ราคา RSI ครับต่ำกว่า 50 RSI ต่ำกว่า 50 ครับ แล้วก็นับปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิดราคาจะมีการ dump อีกสักทีหนึ่งครับ RSI คงจะต่ำกว่า 50 ซึ่งคุณจะเห็นว่าใน bull market นะครับ เราไม่เคยมีรอบไหนที่ RSI dump ต่ำกว่า 50 เลย นี่คือช่วง bull market ครับ แล้วก็นี่คือ bear market จากนั้นเมื่อไหร่ตามที่เรา dump ต่ำกว่า 50 ราคานะครับก็มีการ ดิ่งครับ จนมาถึง bottom แล้วก็ค่อยกลับขึ้นมาพุ่งขึ้นมาเหนือ 50 กลับมาสู่ bull run อีกรอบหนึ่งครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ มาถึง bottom ใช่ไหมครับ พุ่งกลับขึ้นมา สูงกว่า 50 จากนั้นก็เข้าสู่ bull run อีกทีหนึ่งแต่ว่าณตรงนี้ครับเรามีอีเวนต์โคโรนา dump ดังนั้นครับเราก็เลยมี RSI ต่ำกว่า 50 นะครับ แต่ว่าสุดท้ายเราก็ recover ขึ้นมา แล้วก็สู่ bull run อีกทีหนึ่ง ดังนั้นตรงนี้ครับผมมองว่าเมื่อไหร่ตามที่เราจะหลุด 30,000 เหรียญเนี่ยราคาจะมีการ dump อย่างรวดเร็ว ซึ่งอาจจะทำให้ RSI เนี่ยต่ำกว่า 50 ครับ ดังนั้นมันจะบ่งบอก ค่อนข้าง แม่นยำนะครับ ว่าเราอาจจะอยู่ใน bear run bear trend นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมเห็นนะครับในกราฟของ Bitcoin แล้วก็พวก indicator ต่างๆ ถ้าใครชอบกราฟวันนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตให้ทุกวันนะครับ